สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหนูแป้งนะคะ ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ by แป้งนะคะ น้องแป้งจะพาพี่มาชมเจ้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แปลงมาจากเจ้า Wildtrak นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ แปลงเป็นทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้แหละค่ะ ไฟนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟวีแลนนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วมาด้วยกระจังหน้า body kit นะคะ ตัวนี้นะคะ ทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ด้านบนก็เป็นสกูปนะคะทรง body kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หล่อๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ หนาบึกบึนมากค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้องแป้งพาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ แต่งล้อหล่อๆเลยค่ะคันนี้นะคะล้อขอบ สามสิบเจ็ด เลยนะคะคันนี้นะคะ ใส่แม็กนะคะ ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกแม็กได้นะคะคันนี้เอ่อแบบทรงแบบนี้นะคะ สามารถเลือกเลือกแม็กได้นะคะ เอาเป็นลายที่พี่ๆชอบได้เลยค่ะ แต่ว่าตัวล้อตัวนี้ขอบที่ สามสิบเจ็ด นะคะ คูณ สิบสามจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องยกแน่นอนนะคะ สูงรอขนาดนี้นะคะ ใส่ชุดปีกนกของ Profender นะคะ พี่ๆมาด้วย sub tank นะคะ ปรับความนุ่มได้ถึง แปด ระดับค่ะหล่อๆเลยค่ะคันนี้นะคะ หนาบึกบึนมากค่ะสสำหรับสายลุยนะคะ น้องน้องแป้งพาชมด้านหลังนะคะ ด้านบนตัวนี้นะคะ เป็น roller shutter เป็นไฟฟ้านะคะ พี่ๆค่ะ หล่อๆเลยค่ะ ไว้เก็บสัมภาระนะคะ ที่พี่ๆชอบออกแคมป์สายแคมปิ้งลุยป่านะคะ กันแดดกันฝนได้นะคะ ฝาท้ายนะคะ เราก็ใส่เป็นฝาท้าย ฟอร์ด นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถเลือกสีได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ชุดเหล็กนะคะ ด้านหลังเป็นของ Hamer นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ทักหาน้องแป้งได้ที่เพจฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ by แป้งนะคะ หรือเบอร์โทรน้องแป้งนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ทักหาน้องแป้งได้รถหล่อๆแบบนี้มีที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ